สวัสดีทุกท่านทุกคน มามามา
สวัสดีจ้าพี่น้อง
แซ่บๆนำกันพี่น้อง โอ้นะเอ้ย
เบิ่งผัก
ต้มยำรวมมิตร ผักลวกแจ่วบอง
อืม
มามาทุกท่านทุกคนขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายที่เข้ามาเบิ่งมาแยง เป็นกำลังแรงใจให้ขอบคุณหลายๆเด้อคุณนะผู้ตัก
เอาแต่น้ำมันก็พอ
ต้มยำรวมมิตร มื้อหน้าเราก็สิไปซื้อแตะน้ำมันเนาะพี่น้องเนาะ เราบ่ต้องกินตอนมัน
เขาก็บ่ขายให้เราอีก
อ๋อ มามามาครับขอบุญขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคนเด้อ
จากนี้
เข้ามาเบิ่งมาแยง เป็นกำลังแรงใจให้
แจ่วปลาแดก
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ครับ
เป็นกำลังแรงใจให้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง
ดอกแคลวก
ขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายทุกท่านทุกคนครับ บอกไปกับน้ำลายไหลไปพี่น้องเอ้ยแซ่บทะลุฟ้าเอิ้นเทวดามากินน้ำบุละ คักคักคักพุ่นนะเอ้ยบอกมาแล้วน้ำลายไหลแล้วพี่น้องข้อยอยากกินแล้ว เบิ่ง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 คนคนคนเบิ่งคนเบิ่ง พุ่นนะเบิ่งตอน ตอนปลาหัวปลาอีหยังมีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง บอกมาแล้ว อยากแล้ว เขาก็สิไปแล้วได้บานเขาก็สิกินแล้วได้บาน บ่ลีลอลีลาได้บานพี่น้อง มามามาแซ่บๆนำกันครับ สิกินเนี่ย คักขนาดนี้พี่น้อง ขอจักตอน สดน้ำโกโก้อยู่บาทกัน อืม
แบบ อืม
สุดยอดพี่น้อง อร่อยทะลุฟ้าเอิ้นเทวดามากินนำ ไปไปแล้วครับอยู่ดีมีแห้งทุกคนทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย